โอเคครับผมก็ดูวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ ที่เขาขอมาแล้วกันปิดเพลงก่อน นี่นะครับ ก็สคริปต์นี้เลย รอ ใช้คิดโหมด นี่นะครับแล้วก็โหลดขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่ มันต้องรอแป๊บเดียว นานหน่อยก็ดู มันต้องโหลดไง เดี๋ยวตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับคุณดูตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดฟาร์มให้ดูเนี่ยเดี๋ยวรีวิวฟังก์ชันก่อนนี่ Random Bone Cake Pie ไปโลกฟาร์มนะครับ นี่ ฟาร์มกล่อง เลือกบอสได้ ฟาร์มของหาของ อันนี้จะเป็นอัพ stat นะครับอันนี้ยังไม่มาอันนี้แบบดูคนอะไรเงี้ย teleport ก็คือแบบ teleport ไปไหนเงี้ย อันนี้เป็น random fruit นะครับ อันนี้ทำ หมัดแวมไพร์นะครับอันนี้ dungeon ลงดันครับอันนี้ ทำพวกเผา V4 ครับอันนี้ ฟังก์ชัน shop ครับ อันนี้ rejoin home server setting อยู่นี่ นี่ก็ตามนี้เลยเปลี่ยนสีได้นะเนี่ยเห็นไหม สวยๆเลย นี่สวยนะ สวยนะว่าไม่ได้ เอาสีนี้ดีกว่า จี๊ดจ๊าดดิ ก็ตามนี้แหละครับคนดู กดฟาร์มให้ดู นี่นะครับ ฟาร์มไม่ไป มันต้องอยู่ใกล้ๆก่อนนะครับมันค่อยไป แบบนี้มันต้องเห็นต้องให้ตัวมันโหลดก่อนนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็กดฟาร์มแล้วมันค่อยฟาร์มนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย โอเคครับคนดู คลิปนี้เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคนดู เราคลิปนี้เจอกันครับ บ๊ายบายครับคนดู ลิงก์อยู่ใต้ด้านคลิปนะครับ